เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณเจาะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเจาะเอง ตอนนั้นผมอายุ17ผมเป็นนักดนตรีไทยของ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสุราษฎร์ จะมีค่ายซ้อมกันทุกเย็นวันศุกร์ แล้วก็นอนกันในห้องดนตรีไทยที่โรงเรียนเลย วันเสาร์ตอนเที่ยง ก็ค่อยแยกย้ายกันกลับบ้าน เป็นเรื่องปกติ มีครั้งหนึ่ง ที่ผมไปซ้อมดนตรีไทยที่โรงเรียน วันนั้นเป็นวันซ้อมใหญ่ ก่อนที่จะไปประกวดวงที่สงขลา ห้องดนตรีไทยที่ย้ายมาใหม่นี้จะอยู่ตรงข้ามกับโรงอาหาร คืนนั้นพวกผมกับน้องๆ กินข้าวกันด้านข้างโรงอาหารพอกินกันเสร็จ ก็เก็บเศษขยะกันน้องๆ ก็แยกย้ายกันเข้าไปซ้อมต่อในห้องมีน้องอีก3 คนที่วิ่งเล่นกันอยู่น้องๆ บอกผมว่าจะไปเติมน้ำที่ตู้กดน้ำตรงหัวมุมโรงอาหาร ซึ่งตรงนั้นมันค่อนข้างมืดมากผมก็โอเค แล้วบอกว่ารีบมาเดี๋ยวจะซ้อมแล้ว น้องๆมันก็วิ่งกันไปหยอกกันไป ผมยืนกดมือถืออยู่ตรงทางออกของโรงอาหาร จู่ๆผมก็นึกสนุกอยากแกล้งน้องๆมันเห็นยืนกดน้ำกันอยู่ในมุมมืดเลยแกล้งตะโกนว่าเฮ้ยใครยืนอยู่ข้างหลังนะ พวกน้องๆมันตกใจวิ่งร้องกรีดปนหัวเราะกันออกมาจากมุมมืดนั้นวิ่งผ่านผม เข้าไปในห้องซ้อมดนตรีไทย ผมยืนมองก็ยังหัวเราะอยู่แต่ผมก็สังเกตเห็นว่าทำไมมีน้องวิ่งออกมากันแค่2 คนผมเลยตะโกนเรียกชื่อน้องอีกคนหนึ่ง ขอใช้นามสมมติว่าที แต่ก็ไม่มีเสียงตอบผมตัดสินใจเดินไปหาทีตรงมุมตู้กดน้ำ ก็เห็นทียืนก้มหน้าอยู่ผมไปตีไหล่ทีแล้วถามว่าเฮ้ยเป็นอะไรเปล่ากลัวหรอทันใดนั้นทีก็เงยหน้าขึ้นมาแต่หน้าของทีที่ผมเห็นนั้นกลับไม่มีลูกตาผมได้แต่ยืนอึ้งขาแข็งอยู่ตรงนั้นทีค่อยๆเอียงคอไปด้านข้างแบบกระตุกๆเหมือนเอ็นที่คอมันยึดผมหลับตาก้มหน้าลง จู่ๆก็ได้ยินเสียงเรียกจากด้านหลังไกลๆพี่จอไปซ้อมได้แล้วพี่ผมจำเสียงได้มันเป็นเสียงของทีผมรีบหันหลังกลับไปเห็นทียืนงงอยู่ตรงทางออกโรงอาหาร ผมรีบวิ่งเข้าไปหาแต่พอผมวิ่งเข้าไปใกล้ๆผมแทบช็อกเพราะว่าทีที่ผมวิ่งเข้ามาหานี่ เหมือนกับเมื่อกี้ที่ผมเจอมันยืนอยู่ตรงตู้กดน้ำเลยคือไม่มีลูกตาคอพับลงมาเหมือนจะหักผมทรุดลงกับพื้น น้ำตานี่ไหลออกมาเองเลยแต่ผมไม่สามารถจะร้องตะโกน ให้ใครช่วยได้เสียงมันเหมือนไม่ออกมาจากคอสักพัก ก็มีมือมาจับที่ไหล่ผมรวบรวมแรงที่มี สลัดมือออกและรีบลุกขึ้นวิ่งไปห้องซ้อมทันที ผมเปิดประตูเข้ามามองดูน้องๆนั่งซ้อมอยู่กวาดสายตาไปทั่วห้องแต่ก็ไม่เห็นทีผมขนลุกซู่ขึ้นมาอีกครั้งพอหันหลังกลับไปมองในโรงอาหาร เห็นทีเดินถือขวดน้ำกำลังออกมาจากโรงอาหารทีเดินมาถามผมว่า เมื่อกี้พี่วิ่งหนีผมทำไม ผมก็ไม่กล้าตอบอะไรไป ทีนี้ระหว่างทุกคนซ้อมกันตามปกติ ตัวผมเองที่กำลังซ้อมอยู่ด้วยก็ทรุดฮวบลงไปกับพื้นตื่นมาอีกทีก็อยู่บนรถกระบะของครู และก็มีน้องๆ อีก3 คนทุกคนตกใจที่ผมตื่นขึ้นมา ผมสลึมสลือถามว่าเกิดอะไรขึ้น น้องๆบอกว่า ผมเป็นลมล้มไปนอนพับที่ประตูเลยกำลังจะพาไปหาหมอ ผมเลยตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้ทุกคนบนรถฟังทุกคนก็พากันตกใจ และผมก็ไม่เป็นอะไรแล้วครูเลยกลับรถไปส่งที่โรงเรียนและก็ซ้อมกันต่อ จนวันรุ่งขึ้น ทั้งครูและทุกคนก็คิดกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะตั้งแต่จัดค่ายซ้อมมาก็ไม่เคยมีเรื่องอะไร แต่ตั้งแต่ย้ายห้องมาอาคารใหม่นี่ ก็เจอเรื่องนี้เรื่องแรกเลยนึกกันไปนึกกันมา ผมนึกออกเลยว่าพวกเราย้ายห้องดนตรีไทยมาจากห้องเดิม ตรงอาคารเรียนชั่วคราว แต่เราลืมนำเศียรพ่อแก่กลับมาด้วย ตอนที่พวกเราขนของเราเชิญเศียรพ่อแก่ ไปฝากไว้ในห้องนาฏศิลป์แล้วก็ย้ายแต่ของมาห้องใหม่ โดยที่ลืมนำเศียรของท่านมาด้วย ครูบอกว่า เรื่องคงเกิดเพราะไม่มีพ่อแก่เพราะท่านจะคอยคุ้มครอง ในเขตบริเวณห้องดนตรีไทยเอาไว้ไม่ให้ผีหรืออะไรไม่ดีเข้ามานั่นเองจากนั้น พวกเราก็รีบนำเศียรพ่อแก่มาไว้ที่ห้องใหม่นี้ และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจอเรื่องแปลกๆอีกเลย